見せてあげる。僕の強さを。ファイナルターン。
ดาบมาอีกแล้ว รอบนี้แหละ มาแน่นอน อึบ อึบ นั่นไงทอง ทอง ทอง เยี่ยม ยุ้ยไม่เด้งออกมาว่ะ โอ้ skill ธรรมดา
ชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
โอเค วันนี้เราจะต้องรีบทำคลิปเพราะว่าเดี๋ยวตอน เดี๋ยววันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะ reset แล้วไง แชทนี้ค้างมันยาวนาน โอเค ผมจะรีบไปอย่างเร่งด่วน เอ๊ะ ทำไมไอ้ลุง ไอ้ลุงนี่มันขยับมาข้างหน้าวะ อ๋อ มีอีเวนต์ใหม่นั่นเอง แต่เราจะไม่ได้มาอีเวนต์หน้านี้ เราต้องรีบไปจุดจุดเดิมที่เราเคยเปิดได้ของเด็ดๆ โอเค แล้วเราก็วิ่งมาจนถึง ฟับ ไง วันนี้เราวิ่งถอยหลังมาเลยนะเนี่ย ตึ๊บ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 ซิกแซกซิกแซกอะปึ๊บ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 เดี๋ยวไม่ครบสักก้อน หยุด นี่ เป๊ะเวอร์ มา ตัวนี้มันจะหมดวันที่หนึ่ง ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ตัวนี้มันเพิ่งมาใหม่นะ ผมว่า skill มันก็ยังเฉยๆอยู่นะ อ่ะ ให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันก็แค่ slash earth ก็คือฟันเป็นธาตุดิน โดนสามฮิตตัวเดียวด้วย แล้วก็เพิ่ม attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ยี่สิบวิ แล้วก็บวก ไม่ใช่บวก ลบ ลบความแม่นยำศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบวิ เอ้ย สิบห้าวิ เออ ก็เป็น recollection skill นะ สีเหลืองนี่ ผมว่ามันก็เฉยๆมากๆ อันนี้ก็ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มี skill personal fight อ่ะ อันนี้มันก็ ก็ดีนะ power light เนี่ย skill เดียวกันเลย บวก attack แปดร้อยอ่ะ แล้วก็ damage ธาตุดินใส่ศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุลมแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอฟเฟกต์จะถูกชาร์จ ตามจำนวน skill record หนึ่งพัน เหรอ add on บท add on หนึ่งพัน เหรอ ฟันธรรมดา หนึ่งพัน ตามจำนวนอลิส skill เหรอ ก็คือถ้าเราใส่ skill อลิสหนึ่งใบ เราก็จะได้ attack เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน อย่างนี้เหรอ ตอนโจมตี add on additional damage ก็คือการโจมตีตกกะปิ ก็คือบวกเหมือนบวกพลังโจมตีไปพันหนึ่งอะ น่าจะใช้กับ skill ได้ด้วย แต่เราไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ หรือ แล้วก็ attack บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราไม่ได้ใส่ skill อลิส ก็คือถ้าเราไม่ใส่ skill อลิสเลยเราจะบวก Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราใส่ skill อลิสหนึ่งหรือมากกว่าก็จะบวกไปเรื่อยๆทีละพัน แต่นี่มันลิเบตไม่ใช่เหรอวะเกี่ยวอะไรกับอลิสวะเนี่ย งง ช่างมันแล้วกัน นี่ตู้เลนนี่เรา ชื่อเลนนะน้องน้องฝนน้องฝน ผมทาแล้วผมเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะเออ อันนี้หมดวันที่หนึ่ง ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง ผมก็เลยต้องรีบเปิดวันนี้นะ คือที่ผมอยากได้คือ skill นี่แหละ เอาจะเอามาแทนไฟเวฟ ก็ค่อนข้างเจ๋งนะเนี่ย ดูค่อนข้างแรงใช้ได้ เราจะเปิดไปเลยสอง step โอเลโรทานส์ draw แล้วก็กว่าจะเก็บเพชรมาถึง ห้าพัน ได้นี่โคตรนาน พอดีเลย เก็บตั้งแต่กลางเดือนแล้วมั้งเนี่ย มันต้องได้ skill อันสุดท้าย แต่ถ้าเกิดเราได้ตอนนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นโบนัสที่ดีฮะ มาถึงเปิดด้วยสองดาวนี่ผมว่าน่าจะค่อนข้างเจ๋ง ต้องสองดาวรัวๆประมาณสักสี่ห้าอันอ่ะ มันต้องมาแน่นอนนะผมไม่ใช่แล้ววะแม่งเอ้ยสีแดงมาแล้ว ลางไม่ดีอีกแล้ว มีก็มา มีก็มา ชึบ ชึบ อือภาคนี้ยุ้ยเงียบหาย เงียบหายยาวนาน ดูซิว่า part นี้ยุ้ยจะออกมาช่วยเราไหม แดงรัวๆอย่างนี้แบบ ลางไม่ดีสุดๆ ซาจิแม่งหลอกหลอนเราไม่เลิก หลอกหลอนตั้งแต่ ตั้งแต่ชาติปางก่อนจนชาตินี้มันยังไม่เลิกหลอกหลอนเราเลย มาเรื่อยๆจริงๆฮะยุค เนกโตะซิลิก้านี่ก็มาบ่อยใช้ได้ กระบองเนกโตะเนกโตะรีบเดี๋ยวรีบรีบรีบ จงออกมาเซโบซากุระคาเงโยชิ เงียบกริบ <laughs> ดาบ skill ดาบ กริบจริงๆครับ part สองนี่แม่งเกลือล้วนแน่ๆ ดูทรงแล้วไม่น่ารอด
見せてあげる。僕の強さを。ファイナルターン。
ดาบมาอีกแล้ว รอบนี้แหละ มาแน่นอน อึ๊บ อึ๊บ นั่นไงทองทองทอง เยี่ยม ยุ้ยไม่เด้งออกมาว่ะโอ้ skill ธรรมดา เฮ้ย เลนมาว่ะคราวแล้วเอ้ย มา มา มาหนึ่ง มาหนึ่ง เอ้ย แจ๋ว แจ๋ว แต่ไม่ไม่รู้นะบวกอะไรเมื่อกี้ ถือว่าเลนไม่มีรีเรียคอลเลคชัน skill วะมันเลยไม่ออกมา จะว่าไปไอเลนนี่มันเพิ่งมาเกมนี้หรือไงวะถ้าจำไม่ผิด ปกติอยู่ในภาค Portal Bullet แล้วก็ภาคอะไรนะ Hollow Realization จะว่าไปเราก็ยังไม่ได้เล่นภาค Hollow Realization ต่อเลยนะเนี่ย น้องเลน ถ้าเป็นอะไรท่า ไบสไปท่าแทงไฟนะเนี่ยมอชั่นแรงนี่น่าจะเป็นประเภทพุ่งนะ อันนี้ skill หน้าปกเลยเนี่ย ใช่เลย โอ้อ้าวเราจะเราจะเปิดต่อดีไหมได้ได้มาแล้วอะ <laughs> เราได้น้องเลนมาแล้ว อ้าว จบแล้วดิ ใช่เลย skill ปาเลสปาร์ตี้อ้าวได้ได้มาแล้ว โอ้โห จบแล้วไม่ต้องเปิดต่อให้เสียเวลาไม่ต้องถึง step สามด้วย ไหนดูดิมี skill อะไรน่าสนใจ Happy Rain เลมีแค่สามอันเองมันที่เหลือเป็นอาซึนะหมดเลยเนี่ยแฟดไอพี่อาซึนะเป็น skill คนอื่นอะ การันตี drop rate มีอยู่สาม skill Happy Rain ทีฮอลดีว่าเลนแล้วก็เลสปาร์ตี้คราวที่แล้วผมเปิดได้ Happy Rain ไปแล้วปะ ถ้าจำไม่ผิดอ้าวครบแล้วดิ <laughs> เอาเอาอย่างนี้อย่างนี้ก็ ใสๆครับบอกเลย เยี่ยม Happy Rain เราได้มาแล้วจำได้คราวที่แล้วอ่ะ อืมไหนวะ ตู้เมื่อกี้มีแค่สามใบ นี่ไงได้มาแล้ว Happy Rain เรา slash ฟันแรงขึ้น โอ้โคตรเด็ด โอเคเราไป up skill กันดีกว่า ว้าว ไม่เกลือครับผม ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนี่ย โคตรเด็ดได้แต่ที่สองเลยอะ ถ้าเราเปิดสิทธิ์ต่อไปมีสิทธิ์เกลือมากเพราะเรามี skill เลนอยู่แล้วสองอันอะ มันจะได้หนึ่งในสามอันที่อันที่เราได้มาแล้วสองนี่แหละ ถ้าเราเปิดต่อนี่เกลือแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นหยุดแค่นี้ดีกว่า เพราะเราได้ skill โจมตีไปแล้วด้วยโหใสๆ โคตรเจ๋ง หนึ่งพัน damage อะโคตรเจ๋ง เราก็ใส่เซตไฟแล้วเราก็แทนไฟเวฟไปเลยครับผม นี่คือผมใช้ไฟเวฟมานานมากเลยแต่ไฟเวฟก็ตีตั้งสองสามแสน ไฟเวฟมันพลังโจมตีแค่เจ็ดร้อยเองนะ แต่อันใหม่นี่มันพลังโจมตี หนึ่งพัน โคตรเด็ด แรงกว่าไฟเวฟแน่นอน ขนาดไฟเวฟเรายังเป็นแสนอะ แล้วอันนี้มันจะขนาดไหน อืมโคฮารุยังตบ อือหือท่าพุ่งแทงนั่นเอง แล้วก็จะมีท่าพุ่งแทงสองอันเลยนะเนี่ย เนี่ยขอดูใหม่ไม่ชัดไม่ชัด มันมีท่าต่อระยะสองอันแล้วเนี่ยปุ๊บพุ่ง อือหือ